ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับก็พบกันอีกแล้วนะครับเนาะกับก้า พารวยบรรยากาศตอนบ่ายๆครับผมก็ได้มีโอกาสมา วัดอาจารย์ดาว อยู่อำเภอศรีธาตุเนาะครับเนาะ พอดีได้ยินข่าวว่างวดที่แล้วอาจารย์ให้ ถูกครับผมผมเลยติดตามเจาะมาให้ FC ฝากตอน FC หาเทียมีตัวเลข อยู่ในใจ ไปตรงกับเลขในใจ FC เนาะก็สิได้ รอรุ่นไปพร้อมๆกันเพราะว่ารอบแรกมาแล้วครับผมนี่รอบที่สองเพราะว่ารอบแรกผมมาได้ บนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งเนาะงวดนี้เลยรอบนี้เลยมาขอเป็นชุดเลยครับผมสามตัวบนสองตัวล่าง ไปฝากตอน FC เนาะครับเนาะขันมากก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิบ่พลาดข่าวสารดีๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องก้า พารวยเนาะครับเนาะ ครับตรงนี้เพิ่นก็กำลังจะเฮ็ด รอพระครับผม ตั้งฐานรอพระก็จะเป็นตอนตรงนี้ก็จะเป็นพิมพ์ ดอกบัวเนาะครับเนาะแล้วก็จะเป็นฐาน พระพุทธรูปขึ้น ครับแล้วก็ได้ยินว่าเพิ่นจะเฮ็ดเป็นห้องน้ำ สร้างห้องน้ำขึ้นเพราะว่าบ่ทันได้มีห้องน้ำเนาะพอดีก็ มีญาติโยมมา ส่งสการ หรือมาเผาศพนี่แหละครับบ้านเฮาเอิ้น มาส่งสการหรือมาเผาศพเผาผีเนาะ ก็บ่มีห้องน้ำใช้ห้องน้ำสอย ก็งวดนี้เลยได้มีโอกาสมาหาอาจารย์ดาว มานำเสนอตัวเลขแนวทางไปฝากต้อน FC ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องก้า พารวยนำครับผม พอดีมารอบแรกได้เป็น บนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งงวดนี้ว่า ปูว่า แม่ตะเคียน มาเคาะถึงประตูห้องครับมาบอก เอาโชคมาให้เพราะว่าเพิ่นอยากสร้างวัดสร้างว่าแล้ว เพิ่นเลย เอามาให้เพิ่นอยากเห็นวัดเห็นว่าสร้างเนาะ ก็ตรงนี้เพิ่นก็สร้างอิฐสร้างหินสร้างปูนมาหมดแล้วล่ะก็ บ่ฮู้จักคือกันว่าเพิ่นเอาเงินมาแต่ไสเนาะเพิ่นก็อยู่ในขาภูอยู่เทิงภู แถวเขตวังสามหมอแถว ศรีธาตุนี่ก็เป็นภูเป็นเขาเนาะ เพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดเป็นห้องน้ำ หรือ FC ท่านใดอยากสมทบทุน เฮ็ดห้องน้ำ เฮ็ดห้องน้ำหรือว่า เฮ็ดทางวัดทางว่าเนาะ บำรุงศาสนาก็ เดี๋ยวบัญชีเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้หลังคลิปเนาะก็สิได้ ขออนุญาตสอบถามอาจารย์เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่อง ตัวเลขก็สิได้ถามอาจารย์เบิ่งว่า แนวทางงวดนี้เฮาสิเป็นมาจั่งใดได้จั่งใด ครับ การทำบุญนี่เฮาก็บ่ได้บังคับดอกว่าสิเฮ็ดเป็นร้อยเป็นพัน เฮามีน้อยเฮาก็เฮ็ดน้อย มีหลายเฮาก็เฮ็ดตามกำลังศรัทธาเฮานี่ล่ะ คันมีร้อยเฮ็ดหมดร้อยก็สิบ่มีเงินกินข้าวกินน้ำครับ ก็เฮ็ดตามกำลังศรัทธาเฮาเฮ็ดจั่งใดขอให้เกิดความสุขแก่ใจเจ้าของเนาะครับเนาะทำยังไงให้สำบายใจเจ้าของครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังผสมปูนเฮ็ดฐานในศาลา ได้ยินว่าอาจารย์เพิ่นจะเฮ็ด
3-4 โมงแน่
พระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ในศาลา
ใช่
อืม
โอ้
อันนี้อาจารย์สิเฮ็ด
อันนี้ว่าจะทำเป็นศาลา
อ๋อเฮ็ดศาลาเนาะครับ
ศาลารวมธรรม
ครับ
ที่เป็นหอฉันเป็นสวดมนต์ไหว้พระในทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้
อ๋อ ครับ
เพราะ
ครับเป็น
ว่ายังท่านหนึ่งท่านนี้นี่ ศาลาเป็นของมันของวัดเลย
อ๋อศาลาบ่ทันได้มีเนาะครับ
ใช่
อืมในศาลานี่ก็เฮ็ดเป็นพระพุทธรูป
ใช่อันนั้นตัวนั้นที่เฮ็ดเป็นองค์พระอันนั้นคือแท่นพระพนัง
อ๋อ ครับ ครับ
เฮ็ดอาจจะเฮ็ดต่อออกไปคือกัน
ครับ
ต่อออกไปอีกให้มันไงให้มันน้อยแง่มันจะได้บรรจุได้เท่าเดี๋ยวทำทุกสิ่งทุกอย่างคือทำตรงนี้
ครับ
ก็ยังขาดเขินอยู่หลายสิ่งหลายอย่างนั่นแหละ
อ๋อก็ผมก็เพิ่งเข้ามาเที่ยแรกเนาะเที่ยอีกรอบแรกผมมาแล้ว
นั่นละ อือฮึ
ได้ตัวเลขไปฝากตอน FC บนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่ง
จ้าจัก
งวดนี้ผมเลยว่ามาขอเป็น
อ่าฮะ
สามตัวบนสองตัวล่างไปฝากตอน FC
ส่วนข้างในเนี่ยก็เป็นลานถ้ำ
สิได้ อืม อ๋อเป็นลานถ้
ลานถ้ำอยู่ข้างในแต่ว่ายังขาดผู้ดูแลซอยอยู่
ำครับ
ยามมีการมีงานเขาก็สิได้พัฒนาเขาก็เฮ็ดเป็นลานถ้ำอยู่ข้างใน
อ๋อจะเป็นลานถ้ำอยู่ใน
ตรงนี้สิแบ่งเป็นส่วนว่า ให้เขาเจ้าเฮ็ด
ครับ
แนวอยู่แนวกินมันจะบ่วุ่นวาย
ครับ
นะฮะนี่ตรงนี้ไปก็ยังมาเฮ็ด
อ๋อสิได้ให้พระให้อาจารย์พาไปย่างเบิ่งรอบๆวัดก่อนเพราะว่าก็
คือสิบ่รอบแล้วมัน200กว่าไร่
บ่ <laughs> อ๋อ200กว่าไร่ โอ้พื้นที่วัดกว้างนี่ครับ คันมาปฏิบัติธรรมนี่ผมว่าสิดีครับเพราะว่ามันเป็น
แม่ น้ำนี่ก็ เปิดได้เท่านั้นหน่อยเท่าละ2 นาที3 นาทีก็เหมือนเอามาเขาจอได้ตื้นโพด
อ๋อจอตื้นเพราะ
อย่าให้มีเจ้าภาพมาเจาะน้ำให้แน่
อ๋อ
หนึ่งน้ำสองห้องน้ำนี่สำคัญที่สุด
ครับ
ห้องน้ำมีน้ำมีห้องน้ำนี่
อ๋อดีอยู่มีไฟฟ้าครับพอดี
ไฟฟ้าเนี่ยใช้อยู่ในบ้านเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยอยู่บ้านเพิ่นบ่อยู่บ้านก็เลยรับเสียเอา
ครับ อ๋อ ครับ ต่อมาจากในบ้าน
ใช่
ครับ
อันนี้ก็เป็นศาลาเก่าเป็นศาลาหอฉัน
อืม ครับ
ต่อเสริมออกมาอีกที
น้ำนี่ก็เปิดได้เที่ยละ2 นาทีก็น้ำหมด
2 นาที 3 นาทีเที่ยวมาเปิดอยู่
อ๋อโอ้จั่งซี้ล่ะ
ครับ อันนี้อยู่ข้างในมันเหลียวเห็นอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้าไปว่าสิ
อ๋อข้างในเป็นองค์พระพุทธรูปใหญ่แม่นบ่ครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ เห็นอยู่ผมเห็น ข้างในเดี๋ยวก้า พารวยสิพาเขาไปเบิ่งย่างรอบๆเบิ่งอีกรอบนึง อีกคลิปนึงเนาะ คลิปนี้ก็ มาเบิ่งหอปู่หอย่าก่อนบัดทีนี้แล้วก็สิ นี่แหละตัวเลขอยู่นี่แหละที่ว่าปู่หรืออาจารย์เพิ่นให้เข้ามา เรื่อยๆแต่ก็บ่มีสาย YouTube เข้ามาเลยบ่ดัง บัดที่นี่ล่ะมันสิดังก็ตอนที่ว่า YouTube เข้ามานี่ล่ะผมว่า เพราะว่าตอนแรกๆก็มีแต่ชาวบ้านเห็นว่าชาวบ้านถือกันหลายบ่ครับ
ค่ะถือกันหลายค่ะเพิ่นมาได้เลข
อ๋อ
เลยติดตามมา
ถือกันหลายชาวบ้าน
เพื่อได้ตัวนี้ตัวดีเนาะ
เรื่องคันว่าถือเลขดังๆนี่ บ่ว่าแต่ก้า พารวยกับเบิกทรัพย์นี่หูดีดีเนาะผมว่า
<laughs>
อยู่ไกลปานใดอยู่ในภูปานใดก็เข้ามาหา
ตามเลยค่ะ
เอ้ามื้อนี้ก็ได้มาฝากต้อน
ค่ะ
FC เบิ่ง ตัวเลข นี่ก็เป็นไม้
เพิ่นใหม่ตรงนี้
ครับ
สร้างให้เพิ่นใหม่อยากให้สร้างให้เป็นนั่น แบบว่ากระจกแก้วให้เพิ่นน่ะนะบ่ต้องให้
ครับ
แบบนี้บ่ให้เพิ่นเปื้อน อิหยัง
ครับ
แม่
ให้ลูกให้หลานถือเด้อย่าเอ้ย
อันนี้คือแม่ ตะเคียนสุมาลี
แม่
โอ้แม่ตะเคียนสุมาลีนะคะ
ตะเคียนสุมาลีเนาะครับเนาะ แม่สุมาลี
ค่ะ มาลี
อันนี้ก็ได้เฮ็ดอันนี้ปู
หลังคาเพิ่นก็ทรุดโทรมเนาะค่ะ
เพราะว่าทางวัดขาดเขินหลายสิ่งหลายอย่างมันก็เลยได้เทื่อละอย่างเทื่อละอย่าง
ครับ อ๋อเรือนปู่
ถึงว่า
ไก่ความเจริญเนาะค่ะ
ก็
มันไก
อาจารย์
ลความเจริญแล้วก็ไกล
ไก่หมู่บ้านเนาะ
ครับ
อยู่กลางป่ากลางดอย
นั่นอยู่ มันได้เท่าไหร่มันก็เฮ็ดไปเรื่อย
ครับนี่ก็เป็นหอ
ค่ะ
ๆ
ปู่หอปู่ย่า
อันนี้หอปู่ พ่อปู่ทองคำแม่ย่าจำสวน
นี่แหละ ที่ว่า
ที่คอยดูแลอยู่นี่
ครับที่ว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภก็
ที่เพิ่นให้โชคให้ลาภคือผู้นี้
ครับ ครับผม ก็งวดนี้ก็ขอบุญบารมีให้ถึงกับก้า พารวยนำเด้อปู่ย่าเอ้ย
เบิ่งเอา
ครับ
อันนั้นเอา
เอาให้ที่ไอ้
ครับตัวเลขนี่ก็สิได้พาไป
FC ของเบิกทรัพย์หน้าที่น้ำเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยจังหาเด้อให้เด้อค่ะมีเงินทำบุญ
ฝากต้อน FC อยู่ครับตัวเลข เด็ดๆตัวเลขงามๆอาจารย์เพิ่นจดไว้ให้แล้วมื้อนี้เลยโดนแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อโดนแหน่จักหน่อยแต่
สร้างร่วมกันนะคะ ค่ะ ตรงไปเนาะค่ะเนาะ
ทางหลังนี่เป็นคล้ายๆห้อยปลวกกินแต่เป็น
เบิ่ง
นี่เนาะเบิ่งแต่จะเป็นคล้ายๆเป็นงูเป็นหัว
เบิ่งดูลองเบิ่ง
กล้าเห็นแปลกๆ
เบิ่งดูสายตาอยู่นี่
นะมาเบิ่งอยู่ในกล่อง
เบิ่งสายตาอยู่ในไม้เพิ่นดู
เป็นคล้ายๆหัวพญานาค มีตา มีปาก มีหงอน มีหมดซุอย่าง
กล้าเห็นแล้ว
นะ
ก็เห็นละ
กล้าเห็นแล้ว
ก้า พารวย เอาบัดที่นี้ก็สิได้พาไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งดูอยู่ แผ่นไม้เพิ่นมีอิหยังน้อ เบิ่งดูแผ่นของเพิ่นเด้อ
จุดบ่ออกลายบ่ค่ะอาจารย์
กามันก็เป็นบางช่วงบาง
ผมว่าเห็ดนี่ผมสิพา FC หาเก็บเห็ดอยู่ครับอีกจัก 2-3 มื้อเห็ดออกหลาย
มันเลยมาช่วงเข้าพรรษา
FC ท่านใดอยากกินแกงเห็ดก็บอกเด้อเดี๋ยวผมสิเก็บมาฝาก
เฮ็ด
วันที่ก่อสร้างนะครับเนาะ2561 61ครับผมเอาบัดที่นี่สิได้พาไปเบิ่งตัวเลขนำอาจารย์ดาวเนาะ ครับนี่ก็เป็นตัวเลขของอาจารย์ดาวเนาะครับเนาะก็ขอโทษขออภัย FC ทุกท่านเพราะว่าผมก็ใช้เวลาโดนแหน่จักหน่อยเพราะว่าก็ได้ พายางเบิ่งบรรยากาศวัดเนาะก็บ่ค่อยได้มาปานใดก็ มาเที่ยหนึ่งก็ต้อง พา FC มาเบิ่ง ว่าวัดว่าเพิ่นเป็นอยู่จั่งใดเนาะเพิ่นก็ขาดแคลน อยู่เรื่องน้ำเรื่องหยังเรื่องโอ้ยน้ำในก็ บ่พอใช้เปิดเที่ยละ2 นาทีก็ หมดเพิ่นว่าเพราะว่าเจาะไปได้แค่30 เมตร30 เมตรก็โอ้ยย่างบ่ทันได้พอเมื่อยดอก ตัวเลขของอาจารย์ดาวงวดวันที่16พฤษภาคม64ครับผมก็3ตัวเป็น615แล้วก็634 2ตัวเป็น9497ครับผมเลขกับว่าหลายตัวครับเป็น2ชุด2หางเนาะครับเนาะ ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องก้า พารวยนำครับผมคนละ1ไลค์1แชร์เนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ ทางช่องนำ ก็ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่ว่ายังเข้ามาเป็นกำลังใจมา เป็น FC รับชมคลิปเรื่อยๆก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับผม คันบ่มี FC ก็คือสิบ่มีก้า พารวยละ <laughs> ตัวเลขก็ได้ นำมาฝากแล้วตัวเลขของอาจารย์ดาว ที่ว่ามารอบแรกได้แค่2ตัวบน ได้แค่ตัวเดียวเนาะบนตัวเดียวล่างตัวเดียว งวดนี้เลย กลับขึ้นมามาเอามาฝาก FC อีก เป็นหยังก้า พารวยขึ้นมาเนาะไก่ปานนี้เป็นหยังขึ้นมา เลขเพิ่นเขา เหตุชาวบ้านเพิ่นว่าถือหลายงวดแล้ว ก้า พารวยต้อง ตามหาเจาะหาตัวเลขที่ว่าสำนักใดที่ว่าเขา และก็บอกบ่หลายตัวเนาะก้า พารวยคอยสิ เอามานำเสนอฝากตอน FC มื้อนี้ก็ มาฮอดสถานที่แล้วก็เห็นต่างๆนานาเนาะเพิ่นก็กำลังสิเฮ็ด วัดเฮ็ดว่าเฮ็ดห้องน้ำพอดีห้องน้ำบ่มี พอดีญาติโยมมาเผาศพมา ฌาปนกิจ ศพจั่งซี้ก็ น้ำบ่มีใช้ ห้องน้ำก็บ่มีก็เลย มาบอกบุญ FC หาเที่ย FC อยากเฮ็ดบุญอยากมีจิตศรัทธาเฮ็ด ห้องน้ำ ผู้ละ5 บาท10 บาท ก็ได้เพราะว่า บางคนมันก็คือว่าเนาะก็มีเงินแหน่บ่มีแหน่เศรษฐกิจแฮ่งบ่ดี เฮาเฮ็ด จั่งใดที่ว่า เฮามีความสุขแต่เฮาสบายใจเฮาค่อยเฮ็ด เฮาค่อยทำ คันเฮาเฮ็ดไปแล้วเฮาทานไปแล้ว เฮาบ่สำบายใจเฮาบ่ต้องทำเดี๋ยวมันสิเป็นบาปต่อเฮา ครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสมาเอาตัวเลข เพราะว่าอาจารย์เพิ่นโทรไปบอกว่าได้มาสดๆร้อนๆ ย่าเพิ่นมาให้เคาะประตูเมื่อคืน เพิ่นว่าเอาตัวนี้ละมาสร้างวัดสร้างวาเฮาให้มันเจริญรุ่งเรือง เพิ่นว่า เลยก็ได้เข้ามาหาอาจารย์ดาวเนาะ เอิ้นแต่อาจารย์ดาว ที่อำเภอศรีธาตุครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาย่างเข้าไปเก็บเห็ดเด้อครับ บัดนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องก้า พารวยนำครับผม กับคลิปนี้ก็ขออนุญาต FC ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ